มันจริงเหมือนอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านพยากรณ์ไว้ไหม นะพระนี่จะ ตกนรกมาก นะ ส่วนคนที่จะบรรลุธรรมเนี่ยกลับกลายเป็นฆราวาส เพราะอะไรเพราะใจเขาเสียสละ เพราะเขาทำทุกอย่างด้วยศรัทธา นะ ส่วนพระเนี่ยก็เป็นความเมาในทรัพย์เมา ในรูปเสียงเมาใน ลาภสักการะเนี่ย ติดหลงติดอยู่กับยศถาบรรดาศักดิ์กับทรัพย์กับ นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่คนที่เป็นฆราวาสเนี่ยกลับมีจิตใจที่มีความเสียสละเนี่ยบางทีเนี่ยภาวนาเนี่ยญาติธรรมมาภาวนาเนี่ยมาพูดให้ฟังเนี่ยโอ้ เห็นไหม คนที่ภาวนานะสนใจภาวนาเจริญจิตตภาวนาบางที นะทีนี้กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ นะ แต่ว่าเรื่องราวต่างๆมันก็เป็นไปตามพฤติกรรมของบุคคล เห็นไหม พฤติกรรมของบุคคลเราต้องแยกให้ออกนะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะของใครของมันนะ ต้องมีสติปัญญาให้เห็นชัดว่าใครทำผิดก็ต้องว่าคนนั้น เราจะไปเหมารวมด้วยเอาความคิดเห็นว่า ฮันแน่ต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมดแน่ๆเลยอันนั้นก็เป็นความเห็นของคนที่ยังไม่ได้พัฒนาสติปัญญา นะคิดแบบง่ายๆนะ ก็ต้องว่ากันไป ตามคนตามบุคคลไป เนาะ